สวัสดีครับผมฟุกรีวิวนะครับวันนี้ก็จะพาทุกคนเนี่ยมาดูเครื่องบินรบนะครับก็เหมือนว่าปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยก็สั่งเจ้าตัว Gripen เนี่ยนะครับตัวนี้คือชื่อรุ่นว่า Gripen นะครับหรือ JAS 39 นะครับผม รูปทรงมันก็ประมาณนี้เนาะวันนี้แบบโอ้โหได้มารีวิวเครื่องบินรบนะครับ ก็จริงๆ จะมีงานไหนล่ะถ้าเกิดไม่ใช่งานวันเด็กนะครับวันนี้ก็มีทั้งคนโตแล้วก็เด็กนะครับมาดูการบินผาดโผนนะครับวันนี้เดี๋ยวกัปตันจะ บินโชว์ให้พวกเราได้ดูนะครับก็ไม่มีโอกาสนะถ้าไม่ใช่แบบงานวันเด็กเนี่ยเราก็ไม่มีโอกาสที่จะเข้าถึงแบบ เครื่องบินรบแบบใกล้ๆขนาดนี้นะครับทุกคน ผมว่ารูปทรงมันแบบ โฉบเฉี่ยวจริงๆนะตอนนี้เรียกว่าเป็นเขี้ยวเล็บประเทศไทยแล้วนะครับ Gripen เนี่ยมันก็เป็นแบบเครื่องบินรบหลายบทบาทนะครับจุดเด่นของมันเนี่ยก็เป็นการรบแบบ ระดับสูงแล้วก็เทคโนโลยีล้ำสมัยนะครับในราคาที่คุ้มค่านะ ถ้าเทียบกับเครื่องบินรบรุ่นอื่นๆขับรถ150 160 120บางคนบอกแรงนะครับ แต่เครื่องบินทำได้2มัคนะครับหรือประมาณ 2,450 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันจะโคตรแรงแล้วนะครับแล้วก็จุดเด่นของตัวนี้นะครับสามารถบินในสภาพพื้นที่แคบแล้วก็บนถนนทางด่วนก็ขึ้นได้นะปืนที่มันติดตัวของเขาเนี่ยก็จะเป็น Mauser BK27 นะครับติดระเบิดติดอะไรได้ครบทุกอย่างอะแต่ละรุ่นอะมันมีความสวยแบบแตกต่างกันนะผมว่า F16 มันก็สวยแบบคนละแบบนะ Gripen มันก็แบบ ก็เป็นแบบเอกลักษณ์อะ แต่ละรุ่นมันก็จะมีความสวยต่างกันนะครับผมไม่ได้บอกว่าลำไหนสวยที่สุดแต่เรามามองแบบสมรรถนะมากกว่านะครับ เดี๋ยววันนี้กัปตันเขาก็จะมาบินโชว์นะเดี๋ยวเราไป จ่อที่หน้าสนามกันเลยดีกว่านะครับอันนี้บินโชว์แบบให้เห็นกันเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะไม่พูดพากย์ทำเพลงอะไรนะครับเพราะว่าเราจะได้ฟังเสียงของเครื่องบินรบได้แบบชัดเจนนะครับ ต้องทนแรงจีขนาดไหน บินได้โหดจริงๆ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมขอฝากอีกนิดนึงสำหรับคนที่ชอบเกี่ยวกับเครื่องบินรบแล้วก็เครื่องบินบังคับนะครับก็ไปติดตามผมเลยนะครับมีแต่คลิปแบบมันๆทั้งนั้นเลยนะฮะ โอเคแล้วเราเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ